สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ หลังจากที่พวกเรารอคอยกันมานานนะ ในที่สุดเราก็จะได้ชมภาพยนตร์หนีซอมบี้เรื่องใหม่นะคะ ที่ได้หนุ่มยูอาอินประกบพัคชินเฮกับเรื่อง Alive คนเป็นฝ่านรกซอมบี้ Alive เป็นภาพยนตร์ตื่นเต้นระทึกขวัญหนีซอมบี้ค่ะ เมื่อเช้าวันธรรมดาของเราจู่ๆก็เกิดโรคระบาดขึ้น ผู้คนกลายร่างมาเป็นซอมบี้ระบาดไปทั่วทุกที่เลยนะคะ มีเพียงเขาผู้ชายติดเกมที่ขังตัวเองอยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่ง พร้อมกับอาหารที่จำกัดและความรู้สึกที่สิ้นหวังถึงขีดสุด และเธอหญิงสาวผู้รอดชีวิต เธออาศัยอยู่ที่ตึกตรงข้ามนะคะ พวกเขาเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกัน คือมีซอมบี้ระบาดไปทั่วทุกที่เลยไปไหนไม่ได้นะ และเขาโดนตัดสัญญาณขอความช่วยเหลือทุกช่องทางเลยค่ะ ตัดสัญญาณโทรศัพท์ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำตัดไฟ พวกเขาจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร และสุดท้ายพวกเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหม ก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกเป็นภาพยนตร์หนีซอมบี้ที่ไม่ได้โหดมากนะคะ ถ้าพวกเราผ่านเรื่อง Kingdom กับ TraintoBusan มาแล้ว รับรองว่าเราสามารถดูซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนเลย คือซอมบี้ไม่ได้โหดเท่ากับเรื่องอื่นอะตัวหักเหมือนกัน มีการวิ่งเร็วเหมือนกัน ไวต่อแสง ไวต่อเสียงมากๆนะคะ แต่ซอมบี้เรื่องนี้ออกแนววิ่งปะทะกันมากกว่า ก็ทำให้เราแบบตื่นเต้นตกใจดีนะคะ ติงชอบวิธีการเล่าเรื่องอะที่มาพร้อมกับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ของเราพอดี คือทุกคนผ่านช่วงล็อกดาวน์มา ก็จะเข้าใจสถานการณ์การถูกขังอยู่ในบ้านอะแล้วมาพร้อมกับอาหารที่จำกัด อุปกรณ์สื่อสารไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจได้นะคะว่าถ้าเราเกิดเหตุการณ์นั้นๆ เราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร และอุปกรณ์ต่างๆที่ไว้ใช้สู้กับซอมบี้ทุกคนบ้านๆเลยจ้ะเอาของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ บวกกับเทคโนโลยีหน่อยๆ ซึ่งติ่งว่ามันดูเรียวดีอะถ้าเกิดว่ามีซอมบี้บุกมาจริงๆ ติ่งเชื่อว่าทุกคนจะมีวิธีการเอาตัวรอดแบบแนวๆนั้นเลย เอาของที่มีอยู่ที่บ้านนั่นแหละมาเป็นอาวุธในการใช้สู้ แล้วเราก็จะได้เห็นพัคชินเฮนะคะ แอบมีแอคชั่นด้วย เล่นเก่งอยู่นะยูบินรับบทโดยพัคชินเฮนะคะ หญิงสาวผู้รอดชีวิตที่อาศัยอยู่ตึกตรงข้ามค่ะ เธอเป็นคนที่ฉลาดใจดี เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ แล้วก็มีความกล้าหาญสุดๆเลย ติ่งยกตัวอย่างผลงานของพัคชินเฮมา 3 เรื่องนะคะ มีเรื่อง Memory of the Alhambra อารัมบามายาพิศวง Doctors ตรวจใจเธอให้เจอรัก พินอคคิโอ รักนี้หัวใจไม่โกหก และติงเปิดวับ IG พัคชินเฮให้นะคะ IG เธอชื่อ SSINZ7 ค่ะ ตามไปส่องความสวยของเธอกันได้ น่ารักมากเลยทุกคน คนอะไรสวยทุกรูป ตอนนี้นะคะ พัคชินเฮยังไม่มีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตามไปให้กำลังใจเธอในภาพยนตร์เรื่อง Alive กันค่ะ จุนอูรับบทโดย ยูอาอิน ในเรื่องเขาจะเป็นผู้ชายติดเกมนะคะทุกคน อารมณ์อ่อนไหว แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งมากๆเลย ติ่งรู้จักหนุ่ม ยูอาอิน จากซีรีส์เรื่องบัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่นนะคะทุกคน จำได้ไหมผู้ชายมีหนวดอะ ตอนนั้นติ่งชอบมาก ติ่งแบบเฮ้ยดูเรื่องนี้เรารู้สึกแบบเสน่ห์เขาเยอะมากเลยอะ ติ่งยกตัวอย่างผลงานของ ยูอาอิน มา 3 เรื่องนะคะ มีเรื่อง Chicago Typewriter Six Flying Dragons 6 มังกรกำเนิดโชซอน Secret Love Affair ประกบกับคุณแม่คิมฮีแอร์ด้วยนะคะ และติ่งเปิดวับ IG คุณ ยูอาอิน ให้นะคะ IG เขาชื่อ HONGSICK ค่ะ ตามไป follow เขากันได้ ใน IG เขานะคะ รูปก็อาจจะอาร์ตหน่อยนะ พอเวลาเขาตัดผมสั้นมากๆนี่ก็หล่ออยู่นะทุกคน ตามไป follow IG เขากันได้นะคะ HUNGSICK ค่ะ สามารถรับชมภาพยนตร์เรื่อง Alive คนเป็นฝ่านรกซอมบี้ได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ เรื่องนี้มีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยนะ เป็นภาพยนตร์หนีซอมบี้ที่ดู real ดีนะคะ เข้ากับสถานการณ์เนาะ พวกเราผ่านช่วงล็อกดาวน์กันมาแล้วนะคะ พวกเราเข้าใจสถานการณ์การอยู่ในพื้นที่จำกัด พร้อมกับอาหารที่จำกัดเนาะ มันเครียดอะมันกังวลเยอะแยะกันไปหมด หลังจากติ่งดูจบนะคะทุกคน คือเปิดประตูไปยังระแวงเลย <laughs> กลัวจะมีซอมบี้บุก อินมากแล้วก็มีการซื้ออาหารเข้ามาที่บ้านด้วยนะ เผื่อฉุกเฉิน <laughs> โคตรอินเลยอะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูเลยนะคะ แล้วก็เมาท์มอยกัน ใครที่ดูจบแล้วก็มาคอมเมนต์เมาท์มอยกับติ่งได้นะคะ เพื่อนๆให้คะแนนกันเท่าไหร่คะ ติ่งให้ 8.5 เต็ม 10 นะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย